ดี๋ยวคลิปนี้ครับพาพี่ๆรับชม Altis โซนพร้อมใช้ที่บริษัทเพชรยนต์ไม่ว่าจะเป็นโฉม new โฉมใหม่แบบนี้นะ อย่างคันนี้นะครับผ่อนประมาณสัก เจ็ดพันเก้าร้อย ผ่อนไม่ข้าม แปดพัน โฉมใหม่แบบนี้ก็มีอย่างคันนี้นี่คันข้างหลังนี้นะครับผ่อนอยู่ประมาณสัก เจ็ดพันเจ็ดร้อย เองนะครับแล้วก็ไมล์น้อยสุดนะครับเริ่มต้นประมาณ สองหมื่น กว่าๆนะครับใครสนใจ New Altis นะครับหรือว่า Altis โฉม Minor Change นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ Hybrid ก็มีนะครับหรือจะเป็นปี สิบแปด สิบเก้า ก็มีผ่อนเริ่มต้น ห้าพัน กว่าบาทเดี๋ยวหาให้ใครสนใจ Altis ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจ Altis มือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับช่องช่องลับ Altis มือสองนะครับโดยเป็กเพชรยนต์นะครับใครสนใจนะ Altis มือสองนะครับสามารถติดต่อหาผมได้โดยตรงนะครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ครับ S I P E K หนึ่ง ห้า สอง นะครับเราดู Altis นะครับที่มันเป็นเข้ามาใหม่เนี่ยเยอะแล้วเดี๋ยววันนี้จะพาพี่ๆนะมารับชม Altis โซนพร้อมใช้ที่สาขาหนึ่งบริษัทเพชรยนต์กันบ้างนะครับโซนนี้มี Altis จอดอยู่ผมว่าประมาณสักเกือบเกือบสามสิบคันนะนะครับเน้นเป็นโฉม new นะครับแต่โฉมก่อน new ก็มีนะโฉม minor change นะครับปีประมาณสิบแปด สิบเก้าอ่ะราคาเริ่มต้น สามแสน กว่าบาทก็มีผ่อนเริ่มต้นประมาณ ห้าพัน ปลาย หกพัน กลางๆแบบนี้ก็มีนะครับแต่เดี๋ยวจะพาพี่ๆนะมารับชมสำหรับโฉม new โฉมใหม่กันก่อนนะครับเริ่มต้นที่คันแรกคันนี้ครับ ภูมิใจนำเสนอมากนะสำหรับ Altis ครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid Entry คันนี้ทะเบียน เจ็ดศูนย์สามสอง นะครับเป็นแบบไฮบริดได้เป็นโฉม new แล้วปี ยี่สิบ ภายในสีดำและไมล์หลักหมื่นครับใครกำลังอยากได้นะครับ New Altis ครับที่ได้เป็นแบบไฮบริดเต็มระบบนะครับประหยัดน้ำมันนะครับ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ กิโลต่อลิตรได้เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับเบาะภายในสีดำมีแอร์หลังครับช่วงล่างเป็นแยกอิสระนะครับซ้ายขวาเป็นแบบปีกนกคู่แล้วคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่น่าสนใจทะเบียน เจ็ดศูนย์สองสาม รู้สึกไมล์ประมาณ เก้าหมื่น นะครับปี ยี่สิบอ่าไมล์ เก้าหมื่นห้าพัน ปี ยี่สิบ นะครับคันนี้ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ห้าสี่เก้า ผ่อนประมาณ เก้าพันสองร้อย อ่ะ เก้าพันหนึ่งร้อย กว่าๆ เก้าพันสองร้อย นะครับใครกำลังอยากได้นะสำหรับ Altis นะครับที่เป็นไฮบริดตอนนี้ผมมีอยู่ สี่ห้า คันนะนะครับมีสีบลอนด์เงินแบบนี้นะครับปี ยี่สิบ นะครับแล้วก็มีสีขาวมุกปี ยี่สิบ สีขาวมุกปี ยี่สิบ ราคาเท่าคันนี้เลยแต่ไมล์จะประมาณแสนหนึ่งนะครับปี ยี่สิบ Hybrid Entry สีขาวมุกราคา ห้าสี่เก้า ผ่อน เก้าพันหนึ่งร้อย กว่าๆเหมือนกันแต่อีกสองคันจะเป็นสีเทาดำกับสีดำเป็นปี สิบเก้า ไมล์แสนสี่ทั้งคู่เลยนะครับสองคันนั้นราคาจะ ห้าแสนหนึ่ง ครับผ่อนประมาณ แปดพันหกร้อย นะแต่คันนี้ผ่อนอยู่ เก้าพันหนึ่งร้อย กว่าๆครับได้เป็นไฮบริดเต็มระบบนะครับได้โฉม new โฉมใหม่แบบนี้เดี๋ยวแวะไปดูภายในกันนะครับเดือนนี้นะเป็นเดือนสุดท้ายนะครับเดือนธันวา ที่ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ สองจุดสามเก้า ครับนี่ภายในได้เป็นสีดำ นะครับเบาะ bucket seat นะครับเป็น ผิวสัมผัสแบบ soft touch แล้วมีรูรูระบายอากาศนะครับด้านหลังครับด้านด้านหน้าต้องขออภัยเบรกมือเป็นแบบปรับไฟฟ้าแล้วนะครับเรือนไมล์ดิจิตอลแล้วนะไมล์เก้าหมื่นครับคันนี้รถบริษัทครับรถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางประวัติศูนย์อีกหนึ่งจุดเด่นของโฉมนี้นะครับด้านหลังนั่งสบายครับและมีแอร์หลังให้แล้วนี่นั่งสบายแล้วมีแอร์หลังด้วยใครอยากได้นะ Altis ที่เป็นไฮบริดนะครับทักมาได้เพชรยนต์ตอนนี้มีห้าคันน่ะเป็นไฮบริด mid หนึ่งคันไฮบริด Entry อีกสี่คันนะครับสนใจติดต่อหาได้ครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ครับ S I P E K หนึ่ง ห้า สอง ครับมาคันแรกไฮบริดไปเลยนะครับมาดูคันต่อไปดีกว่าคันต่อไปขอแนะนำเป็นคันนี้ราคาประหยัดที่สุดนะครับสำหรับ New Altis ครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สิบเก้า โฉม New แบบนี้นะครับได้ช่วงล่างแยกอิสระแล้วโครงสร้างเป็น ที เอ็น จี เอ โฉมแรกแล้วแอร์หลังมีให้แล้วนะครับแอร์เป็นแอร์แบบกดแบบดิจิตอลออโต้ไฟโปรเจคเตอร์ให้แล้วนะคันนี้ป้ายแดงมาเกือบ เก้าแสน นะตอนนี้ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันสี่ห้าเก้า ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทจบนี่เป็น New Altis ที่ราคาถูกที่สุดนะครับฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทภายในก็สะอาดสะอ้านนะครับรถสวยน่าใช้ครับคันนี้ นะราคาประหยัดนะใครอยากได้โฉม New ปี สิบเก้านะไม่ซีเรียสเรื่องไมล์นะครับไมล์ประมาณแสนห้านะครับคุณจัดคันนี้ได้เลยผ่อนแค่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทแอร์หลังอะไรต่างๆมีให้ครบหมดนะครับไมล์เริ่มต้นรู้สึกว่าตอนนี้ไมล์จะ สองหมื่น นะคลิปก่อนหน้าเนี่ยที่ผมลงไว้เมื่อวันสองวันที่แล้วคันนั้นเลยนะครับไมล์ประมาณ สองหมื่น มาดูคันต่อไปแนะนำเป็นคันนี้ครับ สี่สามสามสอง สี่สามสามสอง คันนี้ไมล์ประมาณแสนสี่นะครับราคามันจะขยับขึ้นมาหมื่นนึงอะนะแต่ไมล์มันน้อยกว่าประมาณเกือบเกือบสองหมื่นนะครับไมล์น้อยกว่าหมื่นกว่าๆนะน้อยกว่าคันที่ผ่อน เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะคันนี้ผ่อนไม่ข้าม แปดพัน เหมือนกันนะครับผ่อนประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย ไมล์แสนสี่นะครับทะเบียน สี่สามสามสอง เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น พอดีนะครับเป็นรถบริษัทมือเดียวปลดระวางประวัติศูนย์ครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันเก้าร้อย นะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน นะสภาพกริปครับ คันนี้รถสวยสภาพดีกุญแจสำรองมีให้พี่ๆครบหมดแล้วอ่ะรถล็อกนะผมขออภัยนะครับรถล็อกน้องน่าจะไปกดโดนนะครับคันนี้มีแอร์หลังแล้วนะครับเป็นโฉม new โฉมใหม่ช่วงล่าง double wishbone สนใจทักได้นะครับอ่ะมาดูคันต่อไปดีกว่าคันต่อไปเดี๋ยวพาดูแนะนำเป็นคันนี้เอ้ยคันนี้ก็เป็นหนึ่งคันนะครับที่ราคาดีนะครับไมล์ เก้าหมื่นสามพัน ครับราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพันสี่แปดเก้า ผ่อนอยู่ แปดพันสามร้อย นะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันสามร้อย ครับทะเบียน หกสี่หนึ่งหนึ่ง นะครับหกสี่หนึ่งหนึ่ง นะสะอาดสะอ้านครับรถสวยน่าใช้ครับพร้อมใช้เลยนะคันนี้คุณมาเนี่ยนะครับคุณมาเลือกคันเนี่ยตอนเช้าเนาะกลางวันคุณรับรถกลับได้เลยนะครับไฟแนนซ์ผมมีแบบ fast รับรถนะนะครับสองชั่วโมงอนุมัตินะครับแอร์หลังมีนะครับนี่คันนี้รถสะอาดสะอ้านนะครับใครอยากได้นะทะเบียนหกสี่หนึ่งหนึ่งไมล์ เก้าหมื่นสามพัน ครับฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันสามร้อย รถสวยน่าใช้นะครับทักมาครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สามามเจ็ดสี่ ครับมาดูคันต่อไปนะครับคันต่อไปขอเป็นโฉมไม่ new บ้างไหมนะครับแนะนำเป็นคันนี้ดีกว่าคันนี้ปีหนึ่งเก้าครับ ปีหนึ่งเก้านะแบบเนี้ยผมมีอยู่ประมาณสามคันนะถ้าเป็นสีบลอนด์นะครับก็ไมล์มันจะอยู่ประมาณ เก้าหมื่น นะครับ เก้าหมื่น ถึงถึงแสนหนึ่งนะคันนี้แสนหนึ่งครับทะเบียนสามศูนย์หนึ่งสองปีหนึ่งเก้าไมล์แสนหนึ่งนะครับราคา สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทฟรีดาวน์ผ่อน หกพันเก้าร้อย ครับนี่คันนี้ผ่อนไม่ข้าม เจ็ดพัน เมื่อกี้เราดูผ่อนไม่ข้าม แปดพัน เนาะอันนี้ผ่อนไม่ข้าม เจ็ดพัน ครับฟรีดาวน์ผ่อน หกพันเก้าร้อย นะครับเราได้เป็นปีหนึ่งเก้าด้วยนะครับปีหนึ่งเก้าล็อตกลางปีครับไมล์ประมาณแสนหนึ่งนี่ภายในจะได้เป็นสีเบจเนาะสีเบจตัดดำได้ push start แล้วนะครับ push start แอร์แบ็กมีเจ็ดใบเหมือนกันนะแต่โฉมเนี่ยข้างหลังจะไม่มีแอร์หลังเหมือนกับโฉม new โฉมใหม่นะแต่ด้านหลังมันก็ได้ความโปร่งกว่าเนาะนะครับเบาะสะอาดสะอ้านนะครับนี่มีที่ชาร์จโทรศัพท์ด้านหลังให้นะครับใครอยากได้โฉมที่ต้องเรียกได้ว่า อึดคุ้มทนนะครับมันแทนง่ายๆนะคุ้มคุ้มทนทนคุณมาโฉมนี้ก็ได้ปีสิบเก้าเหมือนกันแต่ราคาถูกอ่ะโหหลายหมื่นนะนะโฉมแบบนี้นะครับผมมีไมค์ประมาณสักแสนสามราคาสามเก้าเก้าด้วยนะครับสนใจทักมานะครับ S I P E K หนึ่งห้าสองนะครับหรือโทร ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ เดี๋ยวผมส่งรูปให้ดูทีละคันนะครับสนใจ Altis นะครับทักมาที่เพชรยนต์ได้นะมีให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้เยอะที่สุดในย่านนี้มาดูคันต่อไปครับสีเทาดำนี่สีเทาดำคันนี้นะทะเบียนหกสองสองห้าราคาดีครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน สามเก้าเก้า ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพันเจ็ดร้อย เองอะนะครับได้สีเทาดำนะครับสีเทาดำคันนี้ปีหนึ่งเก้า สามเก้าเก้า ไมล์แสนเจ็ดแต่ถ้าใครอยากได้ไมล์น้อยๆผมมีไมล์หกหมื่นด้วยนะ ไมล์หกหมื่นจะ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทครับไมล์หกหมื่นหนึ่ง สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ประมาณ หกพันเก้าร้อยนะครับต่างกันสองร้อยนะครับต่อเดือนนะแต่ไมล์น้อยกว่าแบบโอ้โหแสนโลอะนะครับก็ไปไมล์น้อยก็จะคุ้มกว่าพูดตรงๆนะครับก็ภายในเหมือนกันประมาณนี้นะครับใครสนใจนะครับโฉมนี้นะครับไมล์เริ่มต้นนะโฉมนี้ไมล์เริ่มต้นเพียงแค่ หกหมื่น นะครับทักมาเพชรยนต์มี สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทมีสีเทาดำมีสีบลอนด์มีสีขาวนะครับสีดำเป็นคันนี้นี่สีดำคันนี้จะสี่สองเก้าไมล์แปดหมื่น นะครับ หกสองศูนย์สี่นะครับคันนี้ไมล์ ไมล์ประมาณ แปดหมื่น กว่าๆนะครับประมาณ แปดหมื่นห้าพัน นะไมล์ แปดหมื่นห้าพัน ทะเบียนหกสองศูนย์สี่ครับสีดำนะครับรถสวยพร้อมใช้คันนี้นะสวยกริปครับไมล์หลักหมื่นนะในปีหนึ่งเก้าฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณสัก เจ็ดพัน ต้นๆนะนะ เจ็ดพันสามร้อย ได้อะประมาณเนี้ยนะครับสะอาดสะอ้านครับเป็นใบประวัติศูนย์ก็ห้อยอยู่นะทุกคันนะครับเพชรยนต์นะเราคัดรถมือสองคุณภาพเกรด A รับประกันครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายนะครับรถสวยน่าใช้คุณซื้อที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะครับคัดรถสวยคุณภาพเกรด A ให้พี่ๆรับชมกันแบบนี้ทุกวันนะครับสนใจอัลติสมือสองนะครับไม่ว่าจะโฉมใหม่โฉมเก่าอ่ะคุณทักมาได้นะครับผมมีให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้มากกว่าห้าสิบคันนะเนี่ยไล่เรียงกันไปสีบลอนด์สีขาวสีเทาดำอะไรต่างๆคุณทักมาได้มาดูคันต่อไปดีกว่าคันนี้ภูมิใจนำเสนอเลยไม่ไม่เยอะกุญแจสำรองมีให้พี่ๆครบครับคันนี้ทะเบียน เจ็ดสี่สามศูนย์ ครับ New Altis ครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สิบเก้า ล็อตปลายปีครับ เป็นรถหน่วยงานของพวกบริษัทญี่ปุ่นนะครับ มือเดียวปลดระวางประวัติศูนย์นะครับ รถเช่าหมดสัญญา ห้า ปีเปลี่ยน คันนี้ไมล์ หกหมื่นสามพัน กิโล ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน สี่เก้าเก้า นะครับ ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนจะอยู่ประมาณสัก แปดพันห้าร้อย ครับ ทะเบียน เจ็ดสี่สามศูนย์ เซ็นเซอร์ถอยมีให้แล้วครับ นี่ด้านท้ายเปิดได้ สาม จุดครับ เปิดที่สวิตช์ตรงนี้เนาะ แล้วก็กดค้างที่รีโมทครับ แล้วกดที่สลักในตัวรถนะครับ ด้านหลังพื้นที่สัมภาระได้เยอะเลย อีกหนึ่งจุดเด่นนะครับสำหรับโฉมเนี่ยคือล้อสำรองเขาได้เป็นล้อแม็ก นี่ ล้อสำรองได้เป็นล้อแม็กนะ แต่ถ้าเป็นโฉม minor change จะได้เป็นล้อกระทะครับ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนี่น่าจะทับน่าจะแทบไม่เคยใช้เลยนะครับ รถสวยโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมสภาพดีครับคันนี้นะใครอยากได้นะ New Altis ไมล์กำลังดีอ่ะไมล์ประมาณหกหมื่นสามพันกิโลนะคันนี้ไมล์หกหมื่นสามพันกิโลคุณจัดได้จัดครับ ทะเบียน เจ็ดสี่สามศูนย์ ครับ ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันห้าร้อย กุญแจสำรองครบ ไมล์หกหมื่นสามพันกิโล ไปดูภายในกันนะครับ เดี๋ยวผมพาดูภายในภายในนี่อ่ะขออภัยไมล์หกหมื่นสองพันกิโลไม่ใช่สามนะ ไมล์หกหมื่นสองพันนะ ดิฟกันนิดหน่อยนะครับ ด้านในครับเบาะเป็นสีครีมตัดกับสีเทาเข้มนะครับอ่าแอร์ปรับดิจิตอลออโต้นะครับ ไมล์แท้ไมล์เดิมนี่ไมล์หกหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction แล้วนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงอะไรต่างๆได้แอร์แบ็กมีให้เจ็ดใบ ด้านหลังมีแอร์หลังให้แล้วนะครับเบาะก็สะอาดสะอ้านนะครับ รถสวยพร้อมใช้นะครับ ความปลอดภัยก็ดีนะครับแอร์แบ็กมีให้พี่ๆถึงเจ็ดใบอ่ะนะใครสนใจนะครับ Altis สักคันนะครับ ดูที่เพชรยนต์ได้เลยนะครับ ที่เดียวครบจบนะครับ มี Altis ให้พี่ๆรับชมกันแบบนี้ อันนี้แค่บางส่วนนะ ผมมี Altis อยู่ที่โกดังสามครับ มี Altis อยู่ที่สาขาสองครับ ไมล์เริ่มต้น สองหมื่นสองพัน นะที่ผมมีน้อยสุดอะนะครับ สองหมื่นสองพัน เป็นปี หนึ่งเก้า ปลายปีครับโฉมเนี่ยหน้าแบบเนี้ยนะครับ แต่ว่าไมล์จะประมาณ สองหมื่นสองพัน ราคา สี่เก้าเก้า นะสนใจทักมาได้นะครับ ทักก่อนได้ไมล์น้อยก่อนได้เลือกก่อนนะครับ สนใจติดต่อหาผมได้โดยตรงครับ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ นะครับอ่ะมาดูคันต่อไป ห้าสี่เจ็ดหก คันนี้ราคาอยู่ที่เอ่อสี่เจ็ดเก้า ไมล์ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่ง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับทะเบียน ห้าสี่เจ็ดหก ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ผ่อน แปดพันหนึ่ง นะครับมันก็จะเรียงตามเลขไมล์เนาะถ้าไมล์ประมาณแสนห้าราคา สี่ห้าเก้า อ่าไมล์ประมาณแสนสามถึงแสนสี่ก็จะ สี่หกเก้า สี่หกเก้า นี่ผ่อนไม่ข้าม แปดพัน นะผ่อนประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย ตลอดสัญญาครับถ้าราคานี้ไมล์ประมาณ หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนหนึ่ง เนี่ยนะอย่างคันนี้หนึ่ง หนึ่งแสนหนึ่ง ราคาจะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับ สี่เจ็ดเก้า ฟรีดาวก็จะผ่อนอยู่ประมาณสัก แปดพันหนึ่ง นะครับแล้วก็ไมล์ แปดหมื่นเก้าหมื่น ก็จะผ่อนอยู่ประมาณสัก แปดพันสามร้อย นะราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ทำไมน้อยๆเลยไมล์ สองหมื่น สี่หมื่น หกหมื่น ก็จะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับฟรีดาวจะผ่อน แปดพันห้าร้อย บาทนะครับสนใจรุ่นไหนคันไหนทักหาผมนะ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ อันนี้หนึ่งคันครับ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับไมล์ประมาณแสนสี่ถามว่าคันนี้น่าใช้ไหมมันจะมีคันนู้นนะเนาะไมล์แสนหนึ่งน่าใช้กว่าอันนี้เราก็เรียนตามตรงนะมีคันนี้น่าใช้กว่าเราก็บอกกันตรงๆมาคันนี้ครับ หนึ่งจุดแปด S Sport Option ครับทะเบียน หนึ่ง สี่ สองเก้า คุณได้ S Sport Option นะครับ ปี สิบเจ็ด นะไมล์สองแสนหนึ่งไมล์เยอะนิดนึงแต่ราคาดีครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หกพันเก้าร้อย เจ็ดพัน นะครับ S Sport Option ในชุดแต่งรอบคันครับ ไฟโปรเจคเตอร์ล้อแม็ก สิบเจ็ด นิ้วแบบเดิมโรงงานนะภายในนะครับได้เป็นเบาะดำนะครับแล้วก็เอ่อเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะด้านคนขับครับ กล้องถอยจอ touch screen มีให้พี่ๆครบแล้วนะครับ สนใจคันนี้ทักมาได้ครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ นะวันนี้พาพี่ๆมารับชม Altis ล้วนๆแบบนี้นะครับสำหรับโซนพร้อมใช้หวังว่าจะสนใจกันนะครับหวังว่าจะชอบกันดีกว่านะดอกเบี้ยตอนนี้นะครับย้ำนะเริ่มต้นถ้าจัด ห้าแสน ขึ้นไปนะโฉมประมาณอย่างเงี้ยนะครับราคา สี่แปดเก้า สี่เก้าเก้า คุณจัด ห้าแสน ไปเลยนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่ ปีครับถ้า ห้า ปี สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้า หก ปี สามจุดห้าเก้า ครับถ้า เจ็ด ปี สี่จุดสี่เก้า นะครับเพชรยนต์นะเรามี Altis มือสองให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้กันแบบนี้เนาะสนใจคันไหนรุ่นไหนนะครับทักมาครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ S I P E K หนึ่ง ห้า สอง ครับก่อนจากกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับจะได้ไม่พลาดนะการอัปเดต Altis ล้วนๆแบบนี้นะครับผมยังมีเยอะกว่านี้อีกนะครับอยู่ที่โกดังสามอยู่ที่สาขาสองนะครับอยากได้สีขาวอยากได้สีเทาดำอยากได้สีบลอนด์อยากได้สีดำทักมาได้นะครับคลิปนี้นะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับวันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ